สวัสดีจ้าทุกท่านครับผม พบพอกับผมคือเก่าต้นนกเขาใหญ่นครพนมครับ ออกหมายครับเลิกงานครับ ด่วนเลยครับ เดี๋ยวมาตามมึง ตัวคารมกันนะครับเสียงกลางครับตัวนี้ เรียกคำคูคำเรียกคัดเรียกหุ่นนะครับ ครบเครื่องอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะครับ ที่มาตามนะครับ หากมาเทื่อเทื่อแรกนะครับบรูยังอยู่หรือบ่ครับ เดี๋ยวเรารุ่นกัน มากับมันดิบครับ ต่อกิ่งครับ ลมแห้งครับช่วงนี้ เอาเดี๋ยวหากิ่งใส่ครับผมแถวนี้แหละ ตอนพื้นที่บ่เหมาะนะครับสำหรับการใส่บินนะครับ อันตรายครับ โอเคครับ อย่าหา มองใส่ครับผม กลับครับผม ฮ้องอุกอุก <laughs> อันตรายครับช่วงนี้ครับ มันก็วนๆอยู่นี่แหละครับบ่ไปไสนะครับ โอเคครับก็พอได้ออกมาคิดซะว่าซ้อมนะครับมื้อนี้ ถือซะว่าซ้อมครับฮ้องอุกๆเลย ครับ มันยังเห็นอยู่นะครับ ตามันดีกว่าเรานะครับ ยานครับผมเป็นธรรมชาติของนกครับ ยางเงิน นานๆได้ออกไซนะครับยางส่วนมากก็จะไปทางสายพะเนียดซะส่วนใหญ่นะครับ ปีนี้ นก ช่วงหนึ่งผมแบ่งออกไปกันหลายโตนะครับ เพราะว่า ไปเชียงรายครับช่วงหนึ่งก็ไปช่วยน้ำท่วมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้ส่ำนี้ครับผมฝากอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด ติดตามไว้ในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้ส่ำนี้ครับผมก็ฝากติดตามนะครับเจ้ามันดิบครับผม กำลังฝึกขึ้นเล่นกิ่งนะครับกำลังเริ่มเล่นดีนะครับ เพิ่งได้เฉลยแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวในใดก็ ฝากติดตามไว้ครับผม สำหรับตัวนี้ครับผมเจ้ามันดิบครับผมฝากติดตามไว้นำครับ